ข้อมูลพบว่าเงินของกลุ่มออมทรัพย์ตามชนบทต่างๆ อยู่ในระบบกว่า 100,000 ล้านบาทนะครับ และเพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลธนาคาร แต่พันธกิจของธนาคารต้องครอบคลุมสินค้าเกษตรทุกชนิด ไม่จำกัดเพียงแค่ข้าวเท่านั้น โดยเชื่อว่าจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามขัดขวางการหาแหล่งเงินทุนของรัฐบาล เพื่อนำไปจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว และสร้างการรับรู้ข้อมูลไม่ครบถ้วนของประชาชน จนนำไปสู่กระแสการแห่ถอนเงินจากธนาคารออมสิน และต้องหยุดการปล่อยกู้ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ในที่สุดทำให้เกิดความล่าช้าในการจ่ายเงินให้กับชาวนาไปอีก จึงเกิดแนวคิดต่างๆในการหาทางออกให้กับชาวนาหนึ่งในนั้นคือแนวคิดการจัดตั้งธนาคารชาวนา เพื่อการแก้ไขปัญหาให้กับชาวนา โดยนักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ และจากข้อมูลพบว่ามีกลุ่มออมทรัพย์ต่างๆอยู่ในชนบทกว่า 80,000 กลุ่ม มีเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบกว่า 100,000 ล้านบาท จึงเพียงพอต่อการจัดตั้งธนาคารอย่างแน่นอน
นะผมก็คิดว่า มีความเป็นไปได้แล้วในแง่ของเงินทุนเนี่ยมีมากพอเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมีมากพอนะฮะ ผมมองว่าน่าจะ ใช้กองทุนต่างๆกองทุนหมู่บ้าน เงินกลุ่มต่างๆเนี่ยรวมกันตั้งเป็นธนาคารในลักษณะที่เป็นธนาคารพาณิชย์
แนวคิดธนาคารชาวนามีข้อเสนอให้จัดตั้งในรูปแบบธนาคารพาณิชย์ และผลกำไรต้องไม่ได้มาจากสมาชิก แต่ต้องมาจากการดำเนินกิจการอื่นๆแทน ในลักษณะการจดทะเบียนเป็นบริษัทลูก เช่นการแปรรูปสินค้าเกษตร กลุ่มโอท็อปเป็นต้น แต่พันธกิจของธนาคารต้องครอบคลุมสินค้าเกษตรอื่นๆทั้งหมด ไม่จำกัดเฉพาะข้าวเท่านั้น การจัดตั้งธนาคารในลักษณะนี้เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาการเบิกจ่ายเงินในการช่วยเหลือเกษตรกรได้ในระยะยาวโดยไม่ติดขัด เพราะมีประชาชนเป็นผู้ดำเนินกิจการโดยปราศจากการแทรกแซงของหน่วยงานภาครัฐ
มันก็ไม่ใช่ธกสจะไม่มีประโยชน์นะครับแต่มันก็ช่วยอีกด้านหนึ่ง เพราะ ธกสเนี่ยเป็นธนาคารของรัฐมีข้อจำกัดในการทำธุรกิจ ขณะที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดถึงภาคชนบทมันเป็นผมคิดว่าธนาคารพาณิชย์เป็นธนาคารในเมืองมากกว่า
อย่างไรก็ตามนักเศรษฐศาสตร์เห็นว่าการจัดตั้งธนาคารในลักษณะนี้จะมีจุดแข็งกว่าทั่วไป เพราะสามารถตัดสินใจดำเนินการต่างๆได้อย่างรวดเร็วกว่าธนาคารรัฐ และมีอัตราดอกเบี้ยถูกกว่าธนาคารพาณิชย์ และกลุ่มลูกค้าหลักคือเกษตรกรและประชาชนทั่วไป จึงคาดว่าน่าจะตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด และนี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆแนวทางเท่านั้นที่หลายภาคส่วนร่วมกันหาทางออกให้กับชาวนา เพื่อที่จะให้สามารถบริหารผลผลิตได้อย่างยั่งยืนณชนนท์ อภาศรีรัตน์ NBT News Focus